คุณผู้ชมคะวันที่ 25 ถึง 28 กรกฎาคมเป็นช่วงเวลาหยุดยาวนะคะทำให้ประชาชนจำนวนมากเดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพมหานครและช่วงเย็นที่ผ่านมาการจราจรขาออกถนนวิภาวดีรังสิตหนาแน่นอย่างมากนะคะและเพิ่งจะคลี่คลายลงไประดับหนึ่งในช่วง 3 ทุ่มที่ผ่านมาค่ะ สภาพการจราจรบนถนนวิภาวดีขาออกในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มสภาพการ จราจรเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะคะต่างจากเมื่อช่วงเย็นที่สภาพการจราจรหนาแน่นติดขัด พรุ่งนี้ 24 กรกฎาคมพรุ่งนี้ 25 กรกฎาคมค่ะไปจนถึง 28 กรกฎาคมเป็นวันหยุดยาวต่อเนื่อง 4 วันคาดว่าประชาชนเดินทางออกนอกกรุงเทพมหานครทั้งกลับภูมิลำเนาและไปท่องเที่ยวจึงมีปริมาณรถยนต์บนท้องถนนจำนวนมากส่งผลให้การจราจรหนาแน่น เช่นเดียวกับสถานการณ์ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยรถขนส่งสาธารณะซึ่งในสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหมอชิดจตุจักรมีประชาชนเข้าใช้บริการหนาแน่นตั้งแต่ช่วงเย็นเช่นเดียวกันค่ะ